มีมี ประปาอยู่คนละฝั่ง
มีไฟฟ้าประปานะครับ ศรีประจัน สามไร่สามงานกว่า โฉนดครุฑแดง ที่จัดรูปนะครับมีคลองส่งน้ำนะครับเนี่ย มีคลองปูนส่งน้ำนะครับ มีคลองน้ำนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย สามไร่สามงานนะครับ อำเภอศรีประจันจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ที่จัดรูปนะครับที่จัดรูป ไร่ละสามแสนห้านะครับ ราคานี้พร้อมราคาหักโอนนะครับ เนี่ย มีคลองครูส่งน้ำนะครับมีคลอง ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้าน อยู่ในอำเภอศรีประจันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยหน้าพื้นที่ จัดรูปนะครับ ลักษณะ ที่ดินนะครับหน้ากว้างก็ประมาณ
ตรงตรงตรงที่ที่ห้าไร่เมื่อกี้แหละ
เจ็ดสิบเมตรนะครับเจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตร ล่างยาวก็ประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับประมาณสองร้อยเมตร
ประปาโผเหมือนกัน
นะครับไฟฟ้าประปาครบนะครับที่ดินแปลงนี้ ไร่ละสามแสนห้านะครับ ที่แปลงนี้นะครับถ้าราคาตรง ในกระเป๋าของทุนท่านไร่นะครับก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ สามไร่สามงาน กว่านะครับไร่ละ สามแสน ห้าหมื่นบาท โอเคนะครับ